สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกา คุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกชื่นชมหน่วยทหารนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งขอบคุณฐานกองประจำการที่สมัครใจอยู่รับราชการต่อ ขณะเดียวกันเตรียมออกระเบียบค่ะ ให้ฐานหญิงตั้งครรภ์ทำงานที่บ้านเพื่อลดความเสี่ยง พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้บังคับหน่วยทั่วประเทศติดตามความคืบหน้าของการปฏิบัติงานโดยเฉพาะการสนับสนุนศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลและการปฏิบัติของหน่วยทหารทางนี้ทุกกองทัพภาคได้รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชี้แจงการร่วมมือกับทางจังหวัดในการคัดกรองและเฝ้าระวังการจัดเตรียมโรงพยาบาลค่ายเพื่อรองรับผู้ป่วยระดับสองรวมทั้งเรื่องการบริหารจัดการหน่วยฐานตามแนวทางเว้นระยะห่างทางสังคมและการค้นหาควบคุมกลุ่มเสี่ยงให้รวดเร็ว ส่วนปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนและพ่นยาฆ่าเชื้อที่กองทัพบกดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและขยายไปยังพื้นที่ต่างจังหวัดประชาชนมีความเชื่อมั่นและตอบรับเป็นอย่างดีค่ะเพราะเห็นประโยชน์ในเรื่องการสร้างพื้นที่ให้สะอาดลดการสะสมของเชื้อโรคและสร้างแรงจูงใจให้ช่วยกันดูแลอาคารบ้านเรือนของตนเองขณะเดียวกันประชาชนเสนอความคิดเห็นผ่านผลการสำรวจขอให้กองทัพบกดำรงการปฏิบัตินี้อย่างต่อเนื่องโดยผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยทหารยืดระยะเวลาในการปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนและฆ่าเชื้อตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่โดยให้เน้นพื้นที่ชุมชนที่มีประชาชนพักอาศัยเป็นจำนวนมาก และล่าสุดนะคะทางกองทัพบกได้รับการสนับสนุนสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่นำมาเป็นสารฆ่าเชื้อเพิ่มเติมและจะมอบให้กับหน่วยทหารนำไปดำเนินการในพื้นที่ต่างๆต่อไป นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้กล่าวขอบคุณผู้บังคับหน่วยที่ได้ตั้งใจและทุ่มเทปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของกองทัพบกโดยย้ำให้ผู้บังคับหน่วยให้ความสำคัญกับมาตรการพิทักษ์กำลังพลซึ่งเห็นความชัดเจนในการพัฒนาการของหน่วยทหารและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของทหารและครอบครัวที่สอดคล้องกับหลักการด้านสาธารณสุขรวมถึงการประชาสัมพันธ์การชี้แจงสร้างความเข้าใจระหว่างผู้บังคับหน่วยกับทหารกองประจำการในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ทำให้ฐานกองประจำการที่จะปลดในเดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม มีความเข้าใจและสมัครใจอยู่รับราชการต่อเป็นจำนวนมากขึ้นซึ่งกองทัพบกต้องขอขอบคุณในความตั้งใจดีและความเสียสละพร้อมยังเปิดโอกาสให้ยื่นสมัครประจำการต่ออีกจนกว่าจะถึงเวลาปลดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้มอบหมายให้กรมกำลังพลฐานบกดำเนินการออกระเบียบให้ฐานหญิงและพนักงานราชการหญิงที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์สามารถปฏิบัติงานณที่พักอาศัยตามมาตรการทำงานที่บ้านเพื่อลดความเสี่ยงและสร้างความปลอดภัยให้บุตรในครรภ์รวมทั้งได้กำชับให้ทุกหน่วยดำรงความเข้มงวดในมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ ดูเรื่องของความช่วยเหลือและน้ำใจท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะกลุ่มหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงได้ร่วมบริจาคจัดหาเงินนะคะเพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านสปสช.กระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆ พลอากาศเอกสิทธิชัยแก้วบัวดีผู้ช่วยผู้บัญชาการฐานอากาศพร้อมด้วยนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบสอง สถาบันพระปกเกล้าและนักศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบหก หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศรุ่นที่ แปด สถาบันวิทยาการตลาดทุนรุ่นที่ สามสิบ ร่วมส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อส่วนบุคคลจำนวน สี่พัน ชุดฉากกั้นสำหรับป้องกันเชื้อผู้ป่วยจำนวน สิบ ชิ้นรวมถึงหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน สองหมื่นห้าพัน ชิ้นที่ได้จัดซื้อผ่านการรวบรวมเงินบริจาคจากนักศึกษาตามหลักสูตรในโครงการ ผ่านโครงการที่ชื่อว่าทุกภัยไทยช่วยกันโดยได้ส่งมอบผ่านสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อจะนำไปมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลราชบุรีและโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า สำหรับโครงการทุกภัยไทยช่วยกันจะมีการหารายได้เพิ่มเติมเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสู่สภาวะปกติค่ะ
คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องร่วมด้วยช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคม กักตัวเอง สิบสี่ วัน ร่วมช่วยชาติปลอดโควิด สิบเก้า กันนะครับ
ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสนะคะล่าสุดยังคงปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งได้รับผลกระทบกรณีทรายทับถมพื้นที่การเกษตรจากอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเจ็ด ร่วมกับกองพลฐานราบที่ หก โดยกองพันฐานช่างที่ หก ได้ปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบกรณีทรายทับถมพื้นที่การเกษตรซึ่งมีเกษตรกรบางส่วนได้ยื่นคำร้องใหม่จำนวน หนึ่งร้ อยสามสิบสาม ไร่ สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวา ที่ท่าทางเกวียนหมู่สี่ และบ้านท่าเยี่ยมหมู่ห้า ตำบลวังหลวง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยชุดปฏิบัติการชุดที่หนึ่งได้ปรับที่นาให้กับนางสาวคนทวันตุลาเนตร นายสมัครอาสตรู นายสุวรรณเชี่ยวชาญ ชุดปฏิบัติการชุดที่สองปรับเกลี่ยพื้นที่นาของนายประสิทธิ์ชัยหงษ์ นางหนูแดงผุนเพิ่ม ชุดปฏิบัติการที่สามปรับเกลี่ยพื้นที่นาของนางอัว นากุดเรือ นางจอมศรีพิมพ์แก้ว รวมพื้นที่ดำเนินการแล้วจำนวน ยี่สิบแปด ไร่ สองงาน สามสิบห้า ตารางวา ความคืบหน้าคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ ค่ะ พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันต่อค่ะ
ททบห้าห่วงใยสุขภาพ ร่วมรณรงค์ใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกสุขลักษณะ หน้ากากอนามัยสามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคหรือมลภาวะเข้าสู่ร่างกาย และป้องกันการแพร่กระจายจากผู้ป่วยสู่ผู้อื่น จากการสัมผัสฝุ่นละออง และการแพร่กระจายทางอากาศได้ ซึ่งเราควรใส่หน้ากากอนามัยเมื่อมีอาการป่วย หรือเมื่อคนรอบข้างมีอาการป่วย เมื่ออยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรค เกิดโรคระบาด หรือมีมลภาวะ โดยต้องใส่และทิ้งให้ถูกวิธี เพื่อสุขอนามัยที่ดีและมีประสิทธิภาพ ด้วยความห่วงใยจากททบห้า
รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนในช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามชีวิตของพลทหารซีดี กันทีปิติทัน ในอดีตนั้นเคยเป็นศิลปินแรปชื่อดัง ก้าวลงจากเวทีคอนเสิร์ตเข้าสู่การเป็นรั้วของชาติ ชีวิตของพลทหารซีดีเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ได้รับประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากมายจากกองทัพบกอย่างไร ติดตามจากรายงานค่ะ
ผมพูดว่าซีให้คุณพูดว่าดี เอาซี ซี ถ้าผมพูดว่ากันให้คุณพูดว่าทีเอากัน กัน
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We ten fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือ
คุณผู้ชมคะเราได้เห็นผลงานของนักร้องนักแสดงคนนี้มามากมายในอาชีพที่เขารัก จนวันนี้ค่ะเขาได้รับอีกบทบาทหน้าที่หนึ่ง นั่นก็คือการเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการ จากวันนั้นนะคะที่เขาจับสลากได้ใบแดง จนถึงวันนี้นะคะที่เขามาเป็นรั้วของชาติ บทบาทหน้าที่นี้ทำให้ซีดีได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงได้ให้อะไรกับเขาบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับพลทหารซีดีกันทีปิติทันหรือ ซี ดี จี ที กันค่ะ ซีดีคะก่อนเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราทำอะไรมาก่อน
ครับ ก็ก่อนหน้านี้เป็นเป็นแรปเปอร์ครับแล้วก็เป็นอ่านักแต่งเพลงครับ
อืม ค่ะ
เป็นนักแสดง
โอ้โห
ครับประมาณนี้ครับ
โหแสดงว่าชีวิตก่อนเข้ามาเป็นทหารก็อีกสไตล์หนึ่งเลยจนวันนี้เข้ามาเป็นทหารรับใช้ชาติ
ครับ
ทีนี้การเข้ามาเป็นทหารได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากพลเรือนคนหนึ่งมาเป็นพลทหารบ้างคะ
ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากๆน่าจะมีความเป็นระเบียบมากขึ้นครับเพราะว่าปกติเราค่อนข้างทำอะไรแบบฟรีสไตล์
อืม อ่ะฮะ
ตามใจตัวเองแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็คือต้องทำเหมือนกับทุกคนครับเหมือนกับเพื่อนๆทหารทุกคนแล้วก็
ค่ะ อืม อ่า
ทุกวันเนี่ยจะทำเหมือนเดิมตลอดก็จะฝึกในเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เราต้องรวดเร็วอะครับแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ
เราก็ต้องแบบเหมือนฝึกร่างกายเราให้แข็งแรงขึ้นด้วยครับ
อ๋อก็แสดงว่าการเข้ามาเป็นพลทหารเขาก็จะมีระเบียบปฏิบัติประจำวันให้เราได้ปฏิบัติกันเนาะก็แตกต่างจากชีวิตเดิมที่มีตารางงานก็จริงแต่ว่าตารางงานของการเป็นนักแสดงกับการเป็นพลทหารก็จะไม่เหมือนกันคนละแบบกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เหมือนกัน ครับ ต้องตื่นตีห้านอนสามทุ่ม
ค่ะ
ปกติอยู่บ้านก็นอนหกโมงเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอน
อ่า ไปทำงานจนดึก
นอนบ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
อ๋ออืม ค่ะก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเราก็สามารถปรับตัวได้ถูกไหมนี่เข้ามาประจำการเป็นระยะเวลากี่สัปดาห์แล้วคะ
ตอนนี้สิบสัปดาห์แล้วครับฝึกเสร็จแล้วครับ
อืม อืมก็ฝึกเสร็จในขั้นต้นของการเป็นทหารกองประจำการ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้การเป็นทหารกองประจำการเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้อะไรมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนต้นเนาะแต่พอเราเข้ามาสัมผัสเองแล้วเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ทีนี้สามารถต่อยอดอาชีพการทำงานของซีดีในชีวิตจริงได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่าจะได้กับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเพราะว่าอย่างแน่ๆคือได้ระเบียบวินัยแล้วก็
อืม ค่ะ
เอ่ออะไรที่เราไม่อยากทำหรือว่าเราไม่เคยทำเราก็ได้ทำที่นี่ครับแล้วก็
อืม ค่ะ
การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยครับแล้วก็เห็นความเป็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับอันสิ่งนี้น่าจะได้กันเยอะครับ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่หาจากข้างนอกไม่ได้หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ซีดีฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการหรือว่าอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจก่อนที่จะเข้าตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆแล้ว ก่อนหน้าที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยครับเราก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะครับ
อืม
ถ้าเกิดตั้งแต่เด็กก็คือเรียนรอดอก็ได้
ค่ะ
หรือว่าถ้าโตมาหน่อยเรียนจบปริญญาตรีก็สมัครก็แค่หกเดือน
อ่าก็เทียบวุฒิ
จับโดนก็แค่ปีเดียว
ค่ะ
หรือว่าเอ่อเรียนม หก ก็สมัครปีหนึ่ง
อืม
โดนก็อาจจะสองปีนะครับเรามีทางเลือกตั้งนานแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครโดนใบแดงแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแล้วก็มีสิ่งที่หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วต้องทำแน่นอนแล้วก็จะทำให้เราแบบเป็นผู้ชายแบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
มีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วก็ เอ่อมันทำให้มันทำให้เราเป็นคนที่มีมีคุณภาพมากขึ้นในสังคมครับ
ค่ะอะไรที่ไม่เคยทำวันนี้เราได้มาทำเองและสุดท้ายเราสามารถทำมันได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จและเป็นความภูมิใจของตัวเราเองรวมไปถึงครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของซีดีด้วย
ใช่ ครับ
ค่ะและนี่นะคะคือบทบาทหนึ่งของพลทหารค่ะที่จากชีวิตพลเรือนเข้ามาเป็นพลทหารซีดีพลทหารกันทีปิติทันค่ะ
และวันนี้รายการของเราจะลากันไปด้วยภาพการรวมพลังของคนไทยปรบมือให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ในวันที่ชาติอ่อนไหว ขอให้เราอย่ายอมพ่ายแพ้ เมื่อไรที่ใจอ่อนแอ ขอคนไทยจงสามัคคี ไม่มีใครไม่เคยโชคร้ายและไม่มีใครไม่เคยโชคดี เจอปัญหาที่เราไม่อาจหนี น้องพี่ต้องสู้ให้สุดทาง
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง
ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ห่างห่างกันแค่สักพักหนึ่ง ทนคิดถึงกันแค่เพียงไม่นาน กินร้อนช้อนกลางงดสัมผัส ถ้ามีอาการอย่าออกไปไหน Social Distancing เพื่อให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย เรื่องร้ายๆไม่นานก็ผ่านไป ประเทศไทยยังไงต้องชนะ
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด